สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประวีณาเอ็นดู ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตำแหน่งวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษคือ การริเริ่มพัฒนา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนคำพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ด้วยการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะปัญหา ด้วยเนื่องจากการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเรียนที่หนึ่ง ผู้เรียนมีปัญหาในการอ่านและการเขียนคำพื้นฐาน นักเรียนเขียนไม่ถูกต้องและอ่านไม่ได้ แจกลูกสะกดคำไม่ถูกต้อง อาจจะเนื่องด้วยว่านักเรียนจำพยัญชนะไม่ถูก จำรูปพยัญชนะไม่ได้ จำสระไม่ได้ จึงมีปัญหาอย่างมากในการอ่านและการเขียนให้ถูกต้อง วิธีดำเนินการ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนวัด Kokprom ตั้งตรงจิตเจ็ด สอง ศึกษาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้กลุ่มสาระภาษาไทย สาม จัดทำแบบฝึกเสริมทักษะ สี่ นำแบบฝึกเสริมทักษะมาทดลองใช้ ห้า เมื่อเปิดภาคเรียนได้แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มเก่งปานกลางอ่อน โดยใช้ระบบคัดกรอง หก ใช้แบบฝึกพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน ทั้งหมดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือจำนวนนักเรียน สิบ คน ผลลัพธ์ที่เกิดเชิงปริมาณ นักเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบ เชิงคุณภาพ นักเรียนอ่านออกเขียนคำพื้นฐานได้ถูกต้อง ดิฉันนางประวีณาเอ็นดูขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มาประเมินในวันนี้ขอขอบคุณค่ะ